โอ้เล่นรถบรรทุกนะครับรถบรรทุกรถแมคโคร มีรถไฟด้วย มีรถดับเพลิง มีรถเจาะรถเจาะก็มีรถเจาะอยู่ไหนครับรถเจาะ รถเจาะมาโชว์หน่อยสิเย่อะเจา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 ะ ตักทรายใส่รถบรรทุกเฮอา อะเจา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 ะ
เอาไปอีกเร็ว สร้างถนนสร้างถนน
อะสร้างถนนสร้างถนนสร้างถนนหน่อยสิครับ
สร้างถนนเอาสร้างถนนสร้างถนนไปบ้าเออ สร้างถนนสร้างถนน
โอ้มีรถดับเพลิงด้วยไหนรถดับเพลิงไหนรถดับเพลิงเอามาโชว์หน่อยครับเอารถดับเพลิงมาโชว์หน่อยเร็ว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  มีรถขึ้นสะพานด้วย อะตักทรายพ่อตักทราย อะพ่อตักทราย ไหนครับรถดับเพลิงอยู่ไหนครับ แล้วจะเอาดินไปเทไหนครับเอาดินไปเทไหน
ทำถนน ไป
ไป ลากมาลากมาลากมาหาแม่นี่เร็วๆลากมาทางแม่นี่ลากมา
ทำถนนทำถนนเฮ้ โอ้โห ทำถนนนะคร
อ่ะตักตักัตักตักตัก
บ
โอ้รถดับเพลิงมัน โอ้มีรถขึ้นทางด่วนด้วยค่ะวิ่งทางด่วนเลยรถบรรทุกทางด่วนเลย รถเต็มถนนเลยครับ รถดับเพลิงมันวิ่งอยู่กองทรายได้เหรอลูก
ได้
ได้เหรอ เอาวิ่งก็วิ่งทางนั้นนะเอาวิ่งเอารถบรรทุกขึ้นหน่อยครับรถบรรทุกขึ้นหน่อย พ่อรถแมคโครมาตักทรายเร็ว
ทำถนนทำถนน
ได้เจ้าน้องดี
ทำถนนทำถนน ทำถนน
มันต้องเอารถเจาะไม่ใช่เหรอลูกเจาะทรายอ่ะรถดับเพลิงมันเจาะได้เหรอ มีรถน้ำมันคันใหญ่วิ่งผ่านด้วยนะคะ
ทำถนนทำถนน
สองสองเอ่อ
ไป
โอ้รถขึ้นทางด่วนด้วยนะคะรถขึ้น บนทางด่วนด้วย เอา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 รถดับเพลิง
โอ้มีเครื่องบินด้วยหนูมีเครื่องบิน
เอาพ่อเอารถแมคโครมาเอารถบรรทุกใส่ทรายเร็วๆ
อ่าทำถนนทำถนน ทำถนนเลยโอ้รถดับเพลิง
เอารถไฟวิ่งมาทางนี้หน่อยรถไฟวิ่งมาหน่อยรถไฟเอารถไฟวิ่งมาหน่อยครับ พ่อเอารถไฟวิ่งมาทางนี้หน่อย
ไหนรถไฟ ไหนรถไฟ รถไหนรถไฟ
ใช่นั่นแหละ วิ่งมาวิ่งมาทางนี้วิ่งมาทางนี้
รถ รถน้ำมันนะเนี่ย
รถลูกน้ำมันวิ่งมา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  วิ่งมาเลยปูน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  จับมาเลยครับ
โอ้รถพยาบาลมาด้วย โอ้อย่ามาประมามันเพื่อนต้องไปล้างนั่นน่ะ
เอารอรถแมคโครตักทรายหน่อยครับ โอ้รถวิ่งทางด่วนเต็มเลย มีแต่รถบรรทุกคันใหญ่เลย
หาอะไรครับ หาอะไร หารถดับเพลิง
เอารถดับเพลิงมาโชว์หน่อยสิครับรถดับเพลิงอยู่ไหนครับเอามาโชว์หน่อยครับโอ้ยมีรถลากรถด้วยข้างบนโน่น ไปเลยครับ ไปเลย รถบนทางด่วนก็มีนะครับ
อ่า ก็ จอดไว้
อ่ะจอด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 
นั่นน่ะ
อู้ไป อ่ะจบคลิปหน่อยสวัสดีครับท่านผู้ชมหน่อยครับ สวัสดีครับ